เออ คอยดูครับว่าผมได้อะไรมา คือ อันนี้นี่เอง นี่ นี่ มหาเวทผนึกมาร หรือจูสึไคเซ็น นี่เล่มที่ยี่สิบหก อันนี้ อันนี้เพิ่งมาครับ ดู ผมไม่ใส่แบบนั้น น่าดู บ้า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  เออ เดี๋ยวนี่ก่อน บ้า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  แล้วก็มาดูครับ มาดูกัน นี่ มันจะเป็นแบบนี้ เป็นแบบขาวดำ ฮะ นี่ นี่ครับ นี่ คอยดูครับ คอยดู คอยดูนะครับ คอยดู ดู ดู นะครับ คอยดูครับ เป็นหนึ่งครับ เอ้า เดี๋ยวมาเลยครับ Is guys what the hell โอ้โหบักกา อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ ดูนี่ครับ อู้ หัวกระจาย อืม กระจาย เออ ตาย โดนชิงชิงชิง แล้วก็ต่อยหน้าแบบนี้อีกแล้ว ดูแบบเต็มๆเลยดิ นี่ R O อืม เห็นไหมครับ อู้ โอ้โห หมูละกา ดู หมูละกา ตอนที่สามร้อยสามสิบสาม นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ มหาเวทผนึกมารเล่มที่ยี่สิบหก มันจะเป็นขาวดำแบบนี้ โอ้โห โมโหละกา มันคืออะไรวะ เฮ้ย โมโหละกาทำอะไร เอ้า มันทุยน้ำลายเหรอ มันทุยน้ำลายเหรอ ดู เหมือนกับทุยน้ำลาย อู้ อู้ เฮ้ย ดู ดูครับ โอ้โหโมแล้วก็สู้กับโกโจ ผมเชียร์โกโจ แต่ว่าโกโจตะยังไม่ตายเพราะว่ามันยังเป็นวิญญาณ เออ เป็นวิญญาณนี่แหละ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ไอ้นี้น่าจะ อันนี้ อันนี้ยูตะ อันนี้ยูตะ นะครับ นี่เป็นเล่มแบบนี้ ถ้าใคร เอ่อ ถ้าใคร อยากซื้อก็ ก็ซื้อใน Shopee ได้เลย ผม ผมทิ้งอันนั้นนะ เดี๋ยวเป็นครับ เดี๋ยวผมทิ้งแป๊บนึง เดี๋ยวผมทิ้งแป๊บนึง อ้าว ผม ผมทิ้งมันแล้ว เหลือแต่อันนี้ เหลือแต่อันนี้ ผมชอบแบบอันเล็กๆ หรือว่าอะไร นี่ ผมก็มีอูโน่โนเมอซี่ อูโน่โนเมอซี่ครับ กอซิล่า กอซิล่า แล้วก็ไอ้นี้ที่ไปดูหนังมังกร น่าจะดูแบบ น่าจะดูเวนอม นั่นแหละ แต่ว่าตอนแรกอะผมไม่หิว เพราะว่า กิน น่าจะกินข้าวไปแล้วอ่ะ เออ ก็เลยแบบนั้น เออ มาพูดเรื่องนี้เปล่า เออ เออ พูดเลี้ยงดี เออ ลิ้นพัน อืม โอ้ นี่เป็นแบบนี้เลย โอเค แค่นี้แหละ บ๊ายบาย แล้วก็ผมจะเอาไปโรงเรียนด้วย เพราะว่าจะอ่านนั่นเอง ผมจะอ่าน อ่ะ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย